ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึงวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายนนะคะ เรามาดูเรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันพฤหัสก่อนนะ ในสัปดาห์นี้เห็นไหม ปาฏิหาริย์และความโชคดีบังเกิดกับคุณ เทวดารักษาคุณพระคุ้มครอง ครอบครัวสุขสันต์พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวกิจกรรมครอบครัว ทำเพื่อครอบครัว และไพ่ใบที่สามการเงินเข้ามามีรอบด้าน การเงินโดดเด่นและมั่งคั่ง ฐานการเงินที่ดีอ่ะนี่คือไพ่เศรษฐีนีนะอืมอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานเขาบอกว่าจะมีการได้หยิบจับทำอะไรบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้น โชคเข้าข้างคุณ ปาฏิหาริย์เกิด ความฟุกเกิดกับคุณ หรือมีเป็นช่วงจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดี หรือเป็นจังหวะหรือโชคชะตา หรือในเกณฑ์ได้หยิบจับทำอะไรบางอย่างใหม่ๆที่มันเป็นความถนัดหรือความชอบส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็ การงานแต่การงานทำใกล้ชิดกับครอบครัว หรือทำงานครอบทำงานกิจธุรกิจครอบครัว หรือชีวิตการทำงานเหมือนมีความชิลๆสบายๆเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัว และก็การงานส่งเสริม สง่าราศีความโดดเด่นของคุณด้วยอ่ะทีนี้การเงินล่ะการเงินของคุณก็จะมีเข้ามาเนี่ยไพ่การเงินมันบอกอยู่แล้วไพ่เศรษฐีนีถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เรียกว่า ผู้หญิงอุปถัมภ์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่มีเงินเข้ามาลายล้อมจะมากหรือจะน้อยของแต่ละคนจะไม่สามารถบอกได้นะคะแต่ว่าแค่บอกว่ามีการเงินเข้ามาลายล้อมการเงินจะหมดไปกับครอบครัวทำทำเพื่อครอบครัวความสุขเพื่อความสุขของครอบครัวแล้วก็การเงินจะได้อะไรมาแบบฟุกๆแบบปาฏิหาริย์แบบไม่น่าเชื่อ แบบไม่คาดคิดอ่ะเนี่ยคือคือการเงินเขาความรักล่ะความรักของคนมีคู่ก็เรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทำกิจกรรมอะไรเป็นครอบครัวสำหรับคนที่หรือคนที่ยังไม่มีลูกก็คิดจะทำคิดจะมีลูกคิดจะเริ่มลงมือทำสร้างครอบครัวถ้าคนมีลูกแล้วก็เรียกว่าเห็นไหมครอบครัวสุขสันต์เฮฮาปาร์ตี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวมีความสุขความอบอุ่นครอบครัวทำกิจกรรมกับครอบครัวนั่นเอง ส่วนคนโสดคนโสดก็ยังคงเป็นสาวโสดอยู่นะเห็นไหมสาวสาวไม้ เอ่อเอ่อเชิดเลิศทรนงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม แล้วก็ส่วนมากจะ ให้ความสำคัญกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องในครอบครัวในบ้านใหญ่ซะมากกว่านะ แต่ก็ระวังนะคะบังเอิญนะมีเกณฑ์อาจจะได้เจอคนปิที่ถูกชะตาแรกเห็นถูกชะตาต้องใจด้วยนะ ในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็สุขภาพสุขภาพโอเคค่ะเทวดารักษา ยืนตัวตรงหลังตรง ตัวเชิดเชิดก็แสดงว่าร่างกายสุขสมบูรณ์อยู่ในช่วงนี้ก็ ถ้าใครเป็นอะไรอยู่ก็เรียกว่าสัปดาห์นี้ไม่มีผลอะไรกับร่างกายคุณนะคะ ก็เรียกว่าส่งๆสบายๆโชคลาภล่ะโชคลาภจะได้จากใคร หลายช่องทางเลยค่ะจากเทวดาจากสาวใหญ่หรือแม่ม่ายและจากคนในครอบครัวค่ะ